ค่ะมื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีกะพาพ่อแม่พี่น้องอันมาหากินเจเนาะค่ะอยู่มูลนิธิจังหวัดมหาสารคามค่ะพ่อแม่พี่น้องที่แรกก็บ่ได้กินละพ่อแม่พี่น้องแต่ก็รอเวลากินจนได้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นป้าตุ้ยกะปีก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวที่วัดป่าวังน้ำเย็นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาดูการสร้างเศียรพระนางเมืองค่ะ
ค่ะ
ทาน ทานอาหารได้เต็มที่นะครับ อาหารเยอะมากครับไม่มีวันหมดทานไปเรื่อยๆรับรองทานยังไงก็ไม่หมดครับ ยังมีของหวานอีกนะครับจ่อคิวมาอีกแล้วต่อไปเป็นแตง
มาอัปเดตเศียรพระนางเมืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ได้เห็นอ่าลุงวณิพกร้องเพลงเนาะค่ะป้าตุ้ยกะปีก็ซอยอ่าทำบุญไปกับเพิ่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาเมืองเต่าค่ะเต่าร้อยปีล่ะพ่อแม่พี่น้องอันอยู่ในวัดนี้เพิ่นเพิ่งเอามาใหม่เนาะค่ะคงสิมีคนบริจาคล่ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยหลายโตค่ะสี่ห้าโตพุ่นละมีแต่โตใหญ่ๆค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เพราะยากจนที่จากคงไม่รู้จักแก่นะสิ่งผมรักแย่งของผมไป
ค่ะเต่าค่ะเต่าใหญ่หลายเป็นร้อยปีพุ่นละเมืองทรงอ่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอืมพ่อแม่พี่น้องวัดป่าวังน้ำเย็นเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะมีเต่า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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ให้แม่มีโชคมีลาภเด้อลูกเอ้ย ขอโชคขอลาภแหน่เป็นหยัง อืม แม่มีโชคมีลาภแหน่เป็นหยังลูกเอ้ย อืม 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 นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต่า เต่าใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เต่าใหญ่ เป็นเป็นเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเต่าปลอมเด้อ อืม เต่าเป็น เต่าเป็นพ่อแม่พี่น้อง เต่าเป็นเป็น เป็นตาย อืม นี่ เต่าเป็นเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต่าเป็นเป็น อุ๊ย พ่อแม่พี่น้อง พู้นนะ เอ้า คือมันมีสามตัวบ่แม่นเดะนี่ เพี้ย มุด มุดขี้ดินอยู่อีกตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เออ อ่า อีกตัวหนึ่ง มุดขี้ดินอยู่ พ่อแม่พี่น้อง
โอ้กล้วย
อืม <laughs> คือมานอนแอดแลดจั่งซั้น ยังบ่นอนน่ะ ฮะ
โผล่หัวออกมาอยู่หั่น
โผล่หัวออกมาอยู่ โอ๊ย กล้วยตัวนั้นน่ะ เอ้า <laughs> คิดว่า เออ อันเห็นกล้วยนั่นคิดว่า เอ้า <laughs> อืม โอ้ นี่ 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 เต่ายักษ์ เต่ายักษ์พ่อแม่พี่น้อง อือ คิดว่ามีแค่สามตัวน่ะบ่แม่นเด้อ บ่แม่นเด้อจ้า บ่แม่น พี่อีก พี่อีก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พี่อีกค่ะ พี่อีก พี่ พี่อีก พี่อีก อุ๊ย สี่ตัว อันนี้มามุดขี้ดินอยู่พ่อแม่พี่น้อง มามุดขี้ดิน โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ มุดขี้ดินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ มุดขี้ดิน มุดขี้ดินอยู่ มุดขี้ดินโผล่แต่หัวออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เต่าเด้อ เต่า เต่ายักษ์ เต่าใหญ่ วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ